ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าพระที่นั่งปัจฉิมาภิมุข ซึ่งคำว่าปัจฉิมา หมายถึงด้านตะวันตก หรือด้านหลังนั่นเอง พระที่นั่งองค์นี้จึงเป็นมุขขวางด้านหลังของพระที่นั่งวสันตพิมาน ภายในหมู่พระวิมานของพระราชวังบวรสถานมงคล หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า วังหน้า พระที่นั่งปัจฉิมาภิมุขสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมตะวันตกที่งดงาม ใช้เป็นที่ประทับและที่พำนักของพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ในอดีตเคยเป็นที่ประทับของพระองค์เจ้าดาราวดี พระอัครชายาในรัชกาลที่สาม ต่อมาในรัชกาลที่สี่ใช้เป็นที่ประทับของเจ้าคุณจอมมันดาเอม พระสนมเอกของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากสิ้นยุควังหน้าในรัชกาลที่เจ็ดได้พระราชทานพื้นที่นี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ปัจจุบันภายในพระที่นั่งปัจฉิมาภิมุขถูกปรับเป็นห้องจัดแสดงเครื่องโลหะศิลป์ เราจะเห็นโบราณวัตถุโลหะมากมาย ทั้งของใช้ เครื่องประดับ ศาสนวัตถุ และเครื่องราชอิสริยยศ ที่สะท้อนฝีมือช่างไทยโบราณ ทั้งเทคนิคถำ คร่ำ บุดุล กะไหล่ และลงยาราชาวดี
พระที่นั่งพุดตานวังหน้า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ เพื่อใช้เป็นพระราชยานสำหรับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำมาจากไม้ปิดทองประดับกระจกอย่างวิจิตร เดิมใช้หามโดยพลหามสิบหกนาย ในกระบวนพยุหยาตราทางบก ต่อมาในสมัยสมเด็จรัชกาลที่ห้า ใช้เป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศพระมหาอุปราช และภายหลังใช้สำหรับสยามบรมราชกุมาร ชื่อ พุดตาน สันนิษฐานว่ามาจากลวดลายตกแต่งคล้ายพัดพุดตาน ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร พระที่นั่งราเชนทรยาน เป็นพระราชยานที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ลักษณะเป็นทรงบุษบกย่อมุขไม้สิบ สอง หลังคาซ้อนห้าชั้น สร้างด้วยไม้ แกะสลักลงรักปิดทอง ประดับกระจก พนักพิง และกระจังปฏิญาณแกะสลักเป็นภาพเทพพนมไว้ตรงกลาง และมีรูปครุฑยุดนาคประดับที่ฐาน ที่คานสำหรับหาม สี่คาน ใช้คนหาม ห้าสิบหก คน แต่เวลาปกติจะคงคานประจำไว้สองคาน ใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนแห่อย่างใหญ่ที่เรียกว่า ขบวนสี่สาย เช่น ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นต้น
พระที่นั่งพรหมพักตร์ ไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจก พระที่นั่งทรงบุษบกยอดหน้าพระพรหม มีมุขรถสองข้าง สร้างในรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สันนิษฐานว่าใช้เป็นพระที่นั่งราชบัลลังก์สำหรับสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทเสด็จออกฝ่ายใน ให้สตรีมีบรรดาศักดิ์เฝ้าในงานพิธี มุขรถข้างหนึ่งเป็นที่ประทับของเจ้าสิริรัจจา พระอัครชายา ข้างหนึ่งเป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าพิกุลทอง หรือเจ้าฟ้ากรมขุนศรีสุนทร พระราชธิดา
เมื่อเข้ามายังห้องนี้จะพบกับหัวโขน ซึ่งโขนนั้นเป็นมหรสพหลวงที่สืบทอดมากันตั้งแต่สมัยอยุธยา ผู้แสดงในอดีตมักเป็นชายล้วนในทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นตัวพระ ตัวนาง ยักษ์ หรือลิง นักแสดงจะต้องสวมหัวโขนหรือหน้าโขน เพื่อเป็นตัวแทนของตัวละครนั้นๆ ยกเว้นแค่ตัวนางที่จะไม่สวมหัวโขน การแสดงจะดำเนินต่อไปโดยใช้การเต้นรำตามบทพากย์และบทเจรจาของผู้พากย์ และเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลงหน้าพาทย์ซึ่งบรรเลงโดยวงปี่พาทย์ ศีรษะนางแมว ศีรษะนางแมว หรือหัวโขนนางวิลา ทำจากโลหะแดงและประดับด้วยแก้วตา ลักษณะของศีรษะมีส่วนคล้ายกับแมวพันธุ์กูนจา ซึ่งขนสีดำละเอียดและดวงตาสีดอกบวบ เศียรนี้ใช้สำหรับแสดงในละครนอก เรื่องไชยเชษฐ์ ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่อยุธยา ภายในห้องจัดแสดงนี้มีหุ่นหลวงหรือหุ่นขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหุ่นชักที่ใช้ผู้เชิดหนึ่งคนต่อหนึ่งตัว หุ่นแต่ละตัวแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามวิจิตรราวกับนักแสดงละครจริงๆ หุ่นหลวงชุดนี้ได้รับการซ่อมแซมและอนุรักษ์โดยอาจารย์จักรพันธ์ โปรยกิจ นอกจากนี้ยังมีหุ่นเล็กหรือหุ่นวังหน้า ซึ่งเป็นหุ่นไทยที่กรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ วังหน้าในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ กลไกการเชิดมีความคล้ายคลึงกับหุ่นหลวง คือมีแขนขาครบถ้วน และมีแกนไม้และเส้นใยสำหรับการชักให้ส่วนต่างๆของร่างกายเคลื่อนไหวได้
ทุกคนทราบกันไหมครับ มีอะไรจัดแสดงบ้างในห้องเครื่องถ้วยในราชสำนัก ไปรับชมกันได้เลยครับ
หนึ่ง ชนิดและลักษณะของเครื่องถ้วย จัดแสดงเครื่องถ้วยหลากหลาย เช่น เบญจรงค์ ลายคราม และลายน้ำทอง
ผลงานเหล่านี้มีทั้งที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือออกแบบหรือมีตัวอย่างให้จีนผลิตตามสั่ง
สอง ลวดลายที่สะท้อนความหมายทางสังคมและพิธีการ ลวดลายดอกไม้ ลายครุฑ และเทพพนม ซึ่งเชื่อมโยงกับคติเรื่องพระมหากษัตริย์ เป็นสมมุติเทพ ล้วนสื่อถึงความสง่างาม และบริบททางศาสนาและอำนาจ ตัวอย่างเด่น ชามฝาครุฑลายเทพพนม โถทรงแตงสำหรับใส่ข้าวสวย จานเชิงใหญ่ ใช้ใส่ยำ และจานเชิงเล็ก ใช้ใส่ขนมหรือเครื่องเคียง
สาม ชิ้นเด่นที่ควรสังเกตเป็นพิเศษ บริเวณที่ควรสังเกตเป็นพิเศษ ชิ้นสำคัญ เช่น ชามเบญจรงค์ลายเทพพนมและครุฑ สมัยรัตนโกสินทร์ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ สะท้อนทั้งความงามและอำนาจ ซึ่งจัดแสดงอยู่ณพระที่นั่งวสันตพิมาน อีกหนึ่งไฮไลท์คือ ชามฝาลายน้ำทอง เรื่องพระอภัยมณี มีคำว่าพระอภัยบนฝา และมีตัวหนังสือบนก้นชาม ระบุไว้ชัดเจนว่า พิมสาร มวลบุญ ทับทิม มรกต
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ